นี่แหละตำนาน เจอร์เก้นคล็อปเผยปฏิกิริยาหลังฟีร์มีโน่เลือกบอกลาสโมสร เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลยอมรับรู้สึกแปลกใจพอสมควร เกี่ยวกับการตัดสินใจของโรเบโต ฟีร์มีโน่ที่เลือกโบกมืออำลาถิ่นแอนฟิลด์หลังจบฤดูกาลนี้ แต่กระนั้นก็พร้อมเคารพการตัดสินใจของบ๊อบบี้เสมอ ฟีร์มีโน่ซึ่งประสบความสำเร็จกับหงส์แดงทั้งการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ FA คัพคาราบาวคัพในช่วง 8 ปีที่อยู่กับสโมสร เลือกที่จะปิดฉากชีวิตอันแสนสุขกับสโมสร และออกหาความท้าทายใหม่ในช่วงบั้นปลายอาชีพพ่อค้าแข้ง นอกจากยืนยันแผนของตนแล้ว ฟีร์มีโน่ยังสร้างโมเมนต์ที่แสนน่าจดจำโดยการเป็นตัวสำรองในเกมแดงเดือดซัดประตูปิดท้าย แมตช์ไล่ต้อนปีศาจแดง 7-0 เมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้ว พร้อมกับแสดงความยินดีกับสาวกเดอะค็อปแบบสะใจ เจอร์เก้นคล็อปเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องของฟีร์มีโน่ในงานแถลงข่าวก่อนเกมเยือนบอร์นมัธ ในวันเสาร์ที่ 11 มีนาคมนี้ว่า แปลกใจไหมก็นิดหน่อย แต่ผมไม่ได้แปลกใจจนช็อก แน่นอนว่ามันมีทางเลือก2ทาง และเขาเลือกทางนี้ ผมเคารพเรื่องนั้นมากๆ และมันเป็นเรื่องปกติสำหรับความสัมพันธ์ที่ยาวนานระหว่างสโมสรกับเราและบ๊อบบี้รวมไปถึงนักเตะทุกคน ในเกมแดงเดือดที่ผ่านมา มีโคดี้กักโป ดาวิดนูนเยส และโมเมซาลาห์ยิงกันคนละ2ประตู แต่คล็อปยอมรับว่าประตูของฟีร์มีโน่มีความพิเศษที่สุด นอกจากนี้นายใหญ่ชาวเยอรมันมองว่าการเลือกของฟีร์มีโน่เป็นเรื่องบวก เพราะจะทำให้หงส์แดงสู้อย่างเต็มที่ในการลุ้นท็อปโฟร์ ผมรักในสิ่งที่ได้เห็นตอนที่เขาได้รับเสียงเชียร์จากแฟนบอล ในเกมกับยูไนเต็ดมันเป็นอะไรที่พิเศษสุดๆ เขาบอกกับผมเรื่องต้องการย้ายทีม และตอนนี้ผมอยากนำเรื่องราวที่สุดวิเศษนี้ เพื่อให้มันจบลงในด้านบวก ดังนั้นเขาพร้อมทุ่มเทอย่างเต็มที่ในแบบที่คุณสามารถจินตนาการได้ นี่คือทั้งหมดที่เราต้องการรู้ ไม่มีเวลาที่ต้องมากล่าวคำอำลาในตอนนี้ เรายังมีเวลามากพอสำหรับเรื่องนี้ในช่วงท้ายฤดูกาล เมื่อไหร่ก็ตามที่เขากลับมา ทุกคนพร้อมจะร้องเพลงประจำตัวของเขา ซึ่งมันจะยังติดตรึงใจไปอีกยาวนาน แม้จะกลับมาในฐานะคู่แข่งก็ตาม แต่ทุกคนก็มีความสุขที่ได้เห็นเขา เจอร์เก้นคล็อประบุ ตำนานลิเวอร์พูลนำผ้าลบรอยนิ้วมือเวกฮอร์สเพราะเวกฮอร์สไม่ใช่ส่วนหนึ่งของทีม ควันหลงจากศึกแดงเดือดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ไล่ถล่มแมนยูไนเต็ด 7-0 ทำเอากลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกในโซเชียลมีเดีย แฟนบอลปีศาจแดงถึงกับเซ็งไปตามๆกัน อย่างไรก็ตามเกมนี้มีจังหวะที่วอลเวกฮอร์สกองหน้าของแมนยูเอามือไปสัมผัสป้าย This is Anfield ซึ่งอยู่บริเวณทางเดินอุโมงค์เพื่อเข้าสู่สนามเพื่อป่วนเฟอร์กิลฟันไดปากกันหลังเพื่อร่วมชาติฮอลแลนด์โดยไม่ได้ต้องการเชียร์ลิเวอร์พูลแต่อย่างใด โดยที่ตามธรรมเนียมนักเตะลิเวอร์พูลจะไม่แตะป้ายดังกล่าวจนกว่าทีมจะชนะ ล่าสุดจอห์นอาริดตำนานกองหน้าหงแดงที่ได้มาทำกิจกรรมที่สนามแอนฟิลด์ได้ทำคอนเทนต์สุดฮาโดยการเอาผ้ามาเช็ดรอยนิ้วมือทำความสะอาดให้เรียบร้อยเพราะเขาบอกว่ายังมีรอยนิ้วมือของดาวยิงรายดังกล่าวอยู่ ที่อีเวนท์ที่แอนฟิลด์วันนี้ผมแค่ต้องการกำจัดรอยนิ้วมือของเวกฮอร์สออกเพราะเขาไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา ทำเอาแฟนบอลหงแดงต่างประทับใจกับเรื่องดังกล่าวเป็นจำนวนมาก กฎแห่งความเมตตาเกมลิเวอร์พูลถล่มแมนยูอาจเปลี่ยนวงการฟุตบอล เกมแดงเดือดที่ลิเวอร์พูลถล่มแมนยูไนเต็ด 7-0 ทำให้ปีแอร์ลุจิคอลิน่าหัวหน้าเป่าฟีฟ่ามองว่าไม่แน่ในอนาคตอาจมีกฎใหม่ขึ้นมาคอลิน่าประธานคณะกรรมการผู้ตัดสินของฟีฟ่าเปิดเผยว่ากฎแห่งความเมตตา Mercy Rule อาจถูกนำมาใช้ในวงการลูกหนังเพื่อช่วยทีมที่กำลังจะขายหน้าหลังได้ชมพรีเมียร์ลีกนัดที่ลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ถล่มแมนยูไนเต็ด 7-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมา คอริน่าเป็นคนผลักดันให้เปลี่ยนเรื่องกฎเรื่องทดเวลาบาดเจ็บให้นานขึ้นซึ่งนำมาใช้ในฟุตบอลโลก 2022 โดยในจังหวะที่หยุดเล่นจะถูกนำมาพิจารณาทดเวลาบาดเจ็บเพิ่มอย่างไรก็ตามพรีเมียร์ลีกยังไม่นำกฎนี้มาใช้และเกมแดงเดือดก็ทดแค่ 3 นาทีเท่านั้นแม้ครึ่งหลังยิงกัน 6 ลูกและเปลี่ยนตัวหลายคนก็ตาม คอริน่าเผยในการประชุมคณะกรรมการฟุตบอลนานาชาติ IFAB ว่า บางทีเราอาจจะพิจารณาที่จะบอกว่าไม่ต้องมีเวลาเพิ่มเติมเมื่อสิ้นสุดการแข่งขันหากเกมมีผลต่างที่มากกว่าประตูหนึ่งระหว่าง2ทีมแต่นั่นมันยังอยู่ในกฎของเกม